สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับก็พอดีเจอ ของแปลกๆนะครับ ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ อันนี้ผมอยู่ที่บ้านสวนนะครับ ก็เลยเจออะไรแปลกๆนะครับ ก็ ก็แปลกใจนะครับ ไม่เคยเห็นนะครับเพื่อนๆว่านี่คืออะไรนะครับ นี่คือ มองไกลๆเนี่ยก็คือเหมือน นึกว่าเป็นฝุ่นนะครับเพื่อนๆนึกว่าเป็นฝุ่นลอยเกาะนะครับ เขามาเกาะอยู่ที่ข้างบ้านนะครับ แล้วก็ ติดกับเก้าอี้นะครับ ก็เลยสงสัยนะครับเพื่อนๆว่า เอ๊ะเขาเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับ หรือว่าเขาเป็นสัตว์หรือเปล่าหรือหรือเขาเป็นอะไรนะครับ พอมาดูใกล้ๆนะครับเพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆดูดูไปด้วยกันนะครับ ดูใกล้ๆครับ นี่เลยนะครับ เป็นตัวอ่อนของตั๊กแตนนะครับเพื่อนๆ <laughs> ตั๊กแตนยงโย่นะครับ ตั๊กแตนตำข้าวนะครับเพื่อน ผมแน่ใจว่าภาษาทางการเขาจะเรียกว่าอะไรนะ ตั๊กแตนชนิดอะไรนะ นี่ครับ นี่จะเป็นรังของเขานะ เพื่อนๆน่าจะพอเคยเห็นเนาะรังของตั๊กแตนนะครับเพื่อนๆนี่ ส่วนลูกเขานี่ออกมาจากรังนั่นเลยนะ มีตัวดิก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 นะ ซูมให้เพื่อนๆดู พูดเลย ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองว่า อาจจะเป็น ภาพแปลกหูแปลกตานะครับเพื่อนๆนี่เลยครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดยังไม่เคยเห็นผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะ เกี่ยวกับการเหมือน เอาเป็นว่าชีวิตใหม่แล้วกันเนาะนะครับเพื่อนๆเขาน่าจะเกิดใหม่นะ คือออกมาจากรังแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย หยอกกันแล้วนะ นี่ เนี่ยเริ่ม แล้วเขาก็จะห้อยหัวตรงแตงตรงแตงแบบนี้เดี๋ยวผมซูมกลับไปให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ นี่เลย เขาจะ ห้อยหัวตรงแตงเนี่ย เป็นพวงแบบนี้เลย นะ อืม ครับ เป็นชีวิตแปลกๆนะครับ ก็นำมาให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากการรับชมนะครับ แปลกใหม่ดี สิ่งมีชีวิตตามธรรมชาตินะครับเพื่อนๆยังไงมองมุมใหม่กับPrasert Th ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ